สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ วันนี้รถที่อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นรถยอดนิยมของบ้านเรานะครับ ที่ Open Road เรามีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ ตัวนี้ แต่ที่สำคัญรถตัวนี้นะฮะ ด้านข้างนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราเร่งดี หลายคนบ้านเรากำลังมองหาเรื่องเครื่องยนต์ดีเซล BMW ห้าสองห้า ดีเซลนะครับ หรือรหัสตัวถังที่บ้านเราเรียกกันก็คือ เอฟ สิบ นั่นเองนะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับมาพร้อมกับ Maxing บี บี เอส ขอบ ยี่สิบ segment ลงตัวมาก สัดส่วนสวยมากครับ จัดทรงมาค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับ เอฟ สิบ นะครับ ห้าสองห้า ดีเซล ตัวนี้นะครับ เปิดมาก็เป็นเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดิมนะครับ แต่ที่สำคัญคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ สามพัน ซีซี นะครับ แต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้เป็นดีเซลด้วยนะครับ แรงด้วยประหยัดด้วย โครงสร้างเดิมหมด สภาพถือว่าสวยมากๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูตามรอบด้านนอกต่อ อย่างที่บอกครับ Mac บี บี เอส ขอบ ยี่สิบ จัดทรงมา segment ลงตัวมากๆนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของโลโก้นะครับ ห้าสองห้า ดี นะครับ ด้านหลังไฟเบรกเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ฝาท้ายกันนะครับ ฝาท้ายนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ กว้างมากนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับว่า เอฟ สิบ คันนี้หน้าตาเป็นยังไง มีออปชันอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ครับ เข้ามาภายในนะครับ เป็นห้องโดยสารของ เอฟ สิบ นะครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ ยาวด้วยนะครับ ห้องโดยสาร แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ บี เอ็ม ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ สไตล์สปอร์ตนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะ คันนี้ คอพวงมาลัยสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ขึ้นลง โยกขึ้นลงซ้ายขวายุบขึ้นยุบลงได้หมดนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับระบบ Push Start นะ แล้วก็เป็นจอ iDrive นะ เป็นจอยาวนะ มี Navigator แล้วนะครับ คันนี้ ส่วน แอร์ นะครับ แอร์ จะเป็น แอร์ แยกอิสระซ้ายขวานะฮะ ในส่วนของโหมดการขับขี่ก็จะแบ่งเป็น สาม โหมด ก็คือ normal sport แล้วก็ sport plus นะครับ ส่วนของเบาะนะครับพิเศษที่ที่เฮียคิมชอบนะก็คือมีเบาะสไลด์รองน่องเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับสามารถรองน่องได้นะเบาะไฟฟ้าสามารถ memory ได้สองระดับนะครับทั้งคู่หน้าเลยนะฮะ และที่สำคัญคันนี้ก็จะมีในส่วนของม่านหลังไฟฟ้านะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับที่ผมมานั่งนะครับเข่านี่เหลือเยอะมากนะครับเนี่ยยืดได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างกว้างนะในส่วนของด้านหลังก็จะมีแอร์แอร์ตอนหลังสามารถปรับได้นะครับไม่ร้อนแน่นอนส่วนด้านข้างประตูซ้ายขวามีม่านแบบ manual นะครับสามารถดึงมาเพื่อกันแดดได้ด้วยนะฮะ คันนี้อย่างที่ว่านะครับใครกำลังมองหารถยุโรป ประหยัดน้ำมันดีเซลด้วยนะครับคันนี้สีขาวยอดนิยมอีกนะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีหลายสถาบันการเงินนะครับเข้ามาติดต่อที่ OPENROAD ได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่แบบมืออาชีพ ให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ทุกท่านเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับเข้ามาที่ OPENROAD ได้สามารถทดลองขับได้ OPENROAD เราอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับหรือติดต่อ add ไลน์มาที่ แอท OPENROAD THAILAND นะฮะหรือติดต่อเพจ Facebook OPENROAD THAILAND YouTube Channel OPENROAD THAILAND นะครับ